มาดูท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์กันหน่อยนะครับ มีรายงานครับจาก บิตคอยน์ ดอท คอม นะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแกไม่ได้มาเล่นๆนะเว้ยเพื่อนๆ แกเอาจริงนะเรื่องคริปโตเนี่ยนะหลายคนบอกว่าแกแค่เอามาเป็น marketing หรือเปล่า แกแค่แบบอยากจะเกาะกระแสแล้วแกไม่เอาจริงๆหรือเปล่า เฮ้ย ปรากฏว่าพอมีบทสัมภาษณ์นี้ออกมาเนี่ยมีคนไปสัมภาษณ์แกเนี่ย แกเอาจริงนะ แกแต่อย่างน้อยแกบอกสื่อว่าแกเอาจริงอะนะ แกบอกว่า China is going to have it or someone else นะหมายความว่าอะไร นี่คือบูมเบิร์กไปสัมภาษณ์นะ บอกเลยว่า เฮ้ย ถ้าประเทศอเมริกา นี่คือความคิดของแกแล้วกันนะ ผมอ่านไปแล้ว สรุปให้ฟังเลยแล้วกัน ถ้าประเทศอเมริกายังไม่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีแบบที่โจไบเดนทำอยู่ตอนนี้ คือไม่ทำอะไร เอาแต่ ให้ไอ้อะไรนะแกรี่เกนสเลอร์เนี่ยเล่นบทอะไรก็ไม่รู้นะฮะ คือทุกคนงงไปหมดแล้วว่าไม่ชัดเจนจะเอายังไงกฎ ไม่ไม่ชัดเลยนะครับ จะตกลงอันไหนเป็น security อันไหนไม่ security เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย China จะเอาไปกินนะฮะ บอกว่า China is going to have it นะฮะ หมายถึง cryptocurrency นะ หรือไม่ก็คนอื่นนี่แหละ someone else นะฮะ somebody else เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ยอมไม่ได้นะฮะเขาประกาศชัดเจนเลยนะยอมไม่ได้ ผมพูดเลยนะว่าพอพูดคำนี้เนี่ยแกรี่เกนสเลอร์ฮะมีเสียวสันหลังนะฮะ บอกได้เลยว่าแกคงรู้ตัวแหละ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาแกแกอยู่ไม่ได้จริงๆนะแกรี่อยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันกระทบแกตรงๆนะครับ I would let him serve it out นะครับ คือผมเนี่ยจะต้องจัดการมันให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ especially I if I thought he was going to do it right thing นะฮะ อันนี้คือพูดถึงคุณเจโรมนะฮะ ถ้าคุณเจโรมเนี่ยคิดว่าทำสิ่งที่ถูกต้องผมก็จะให้เขาอยู่นะฮะก็มีแนวคิดว่าจะให้เขาอยู่ แต่ว่าทางแกรี่เนี่ยไม่น่าจะรอดนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะครับ แกบอกเลยว่าทุกวันนี้ทุกวันนี้แกศึกษาคริปโตทุกวัน โอ้นะฮะเซอร์ไพรส์กับคำพูดนี้ของแกเหมือนกันนะ แกศึกษาคริปโตทุกวันนะ เนื่องจากมีคนมาพูดให้แกตลอด ศึกษาของแกในที่นี้ก็อาจจะมีเรียกคนมา brief ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นโน่นนี่นั่นแกเอาจริงนะ แล้วแกก็มองว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นอีก sector หนึ่งที่อเมริกาไม่ควรพลาด จะต้องเป็นผู้นำใน sector นี้ให้จงได้นะ เพราะว่ามันมันเกิดมันเกิดที่อเมริกา มันจะโดนผลักไปที่อื่นไม่ได้นะฮะ นี่คือสิ่งคือที่แกพูดนะ แต่แกยังไม่มีนโยบายอะไรออกมาเลยนะ แต่แกบอกว่าแกศึกษาอยู่ตลอดนะครับ แล้วแกก็พยายามจะเข้าใจมันมากขึ้นนะโอ้เป็นไง เพื่อนๆที่เล่นคริปโตอยู่พอฟังโดนัลด์ทรัมป์พูดแบบนี้นะฮะ งั้นต้องจับตาแล้วแหละว่าวันที่ ยี่สิบห้า นี้ที่ขึ้นบิตเวทีบิตคอยน์เนี่ยแกคิดว่าแกจะ แกจะไปพูดอะไรนะฮะ